ครับกลับสวัสดีคุณผู้ชมนะครับ นะ วันนี้เราอยู่ในเกม ฟ้าใสเลขาส่วนตัว นะ เดี๋ยว เซอร์ก่อนแป๊บนึงเซอร์กัน เปิดได้สักทีกว่าจะเข้าได้คุณผู้ชมอยากจิบจิบจิบเลยวันนี้เลย ฟ้าใสเลขาส่วนตัว สวัสดี สวัสดีครับ สวัสดี ครับ ต้องพูดแบบเนียบๆฟ้าใส ฟ้า ใส ครับสวัสดีครับฟ้าใส
สวัสดีค่ะ
What the fuck ได้รับความรักจากฟ้าใส ก็ไม่ดีขนาดนั้นหรอกครับ ผมคิดว่า งง จะงงไปเลย งงอ่ะมีอะไร เข้าใจสอง ลองสอบถาม ใส่ได้ดี ก็มาดิครับ พา เรียนไป พาไป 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 งานศพพ่อ สักหน่อย งานศพ ศพ ไปงานศพ ฟ้าใสไม่เข้าใจคำถามอีกแล้วลอง ป้อง คำ ถาม ชัดเจนกว่านี้ได้ครับ สวัสดีฟ้าใส สวัสดีครับฟ้าใส ไป ฟ้าใสครับ ฟ้าใส หน้าที่ ตำรวจ หน้าที่ตำรวจ ตำรวจมีหน้าที่ ตำรวจมีหน้าที่ ตรวจตรา รักษาความสงบ จับกุม และประมาท ผู้กระทำผิดกฎหมาย เป็น คืออะไร คือ คืออะไร คืออะไรพูดชิด ยังไม่รู้ตัว อะไรคืออะไร คืออะไร
ต้องการสืบค้นอะไรเหรอคะ
กวด กวนเหมือนกัน กวนตัวนี้ กวน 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 หรือ
ให้ฟ้าใสค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมไหมคะ
อุ้ย โอ้โห โอ้โห ยาวชิบชิบ อ่านต่อ ไอ้ รัก นี่ ฟ้าใส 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 ฟ้าอะไร ฟ้าอะไร รอ พวกเรา ผมรักฟ้าใส ก็จะ เนี่ยมีน้องเดชนะครับที่เอาฟ้าใสกับสีผมก็ต้องทำตามด้วยนะ นี่มันก๊อปนี่หว่าไม่ได้ก๊อปยังไงคือเห็นมันสนุกไงมีคน เดี๋ยวผมจะทำมั่ง น่าจะคนนี้ครับใครก็ไม่ได้ ช่องอะไรก็ไม่รู้ ที่แคลกเลยโอ้ ผม รักภาษา เราดูนะครับ ผม รัก ผมรักคุณ อย่าพูดแบบนี้มาพูดตรงอย่าอยู่ๆมาพูดตรงๆแบบนี้ว่าใส่คือ ตายแล้ว ตอนแรก ตอนแรก งั้นสักงั้นละอะ ถูกใจ ถูกใจ
ฟ้าใสไม่เข้าใจคำถามค่ะ
ควาย คำหยาบเต็มแต่จิ๊บปี้ อันนี้คือคำหยาบนะครับ ควาย เลย เลยกระทบครับ รู้สึกกันแล้วหรือ กระทบครับ นี่ก็ โทษครับ โทษ ควาย โทษครับ ขอโทษครับ อย่าเดียวนะคะเพราะใส่ดูอยู่นะคะ ไหนอะไหน ไหนเนี่ยคะ แล้วดูจากไหนวะ ไหนอะ คือ ไอ้ ไทย ไหนอะ ร้อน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  ร้อนคุณผู้ชม ไม่ใช่อะ ไหนอะ ไหนอะ
ฟ้าใสไม่เข้าใจคำถามค่ะ
เกลียดแค่ กาเลย กระเทยกระเทย
ฟ้าใสไม่เข้าใจคำถามค่ะ
ไม่เข้าใจ ไม่ตาย โดยเฉพาะอย่าง เธอ มุกจีบ โดยเฉพาะอย่าง จะ เธอ โดยเฉพาะ อย่าง
ฟ้าใสไม่เข้าใจคำถามค่ะ
ก็ งั้นก็ บอกคุณผู้ชม บอกคุณผู้ชมหน่อยครับ ฝากบอกคุณผู้ชมหน่อยครับ ฝาก เฮ้ยคุย งั้น ฝาก บอกคุณ ชม
ฟ้าใสไม่เข้าใจคำถามค่ะ
ตลับกัน บ๊ายบาย บายบายบาย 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 บาย ใจยัก แล้วว่า ครับ ครับ ครับ
ฟ้าใสไม่เข้าใจคำถามค่ะ
การคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน ก็ตลับกันครับสวัสดีครับบาย อันนี้ผมจะลองคลิปสองคลิปได้ บาย